สวัสดีค่ะวันนี้ น้องอามิจะมารีวิวของเล่นที่คุณพ่อซื้อให้ค่ะ
โอ้ จากไหนคะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อ่า เป็นอะไรไหนเอามาดูหน่อยสิ นี่ปุ๊บ โอ้ เป็นบิสกิตใช่ไหมลูก อ่า ยี่ห้ออะไร ไอโอล่า L O L Biscuit
เย้
อ่า L O L Biscuit เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เพราะว่ามันแถมฟรีสายรัด ดี ไอ วาย พร้อมจี้ แต่มันจะเป็นเซอร์ไพรส์ว่าเราจะได้แบบไหน นี่ในนี้ เห็นไหมลูก นี่ เป็นสายรัดข้อมือนะคะ
อืม
หรือคล้อง
อืมไม่ชอบอันนี้อันนี้อันนี้
กุญแจก็ได้ สายรัดที่ชาร์จหรือหูฟังก็ได้ คล้องกระเป๋าก็ได้ นี่ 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 ข้างหลังก็จะมี หนึ่งเซตมีจี้ห้าอันเลยนะ เฮ้ย อยากรู้แล้วว่า
เด็กเด็กน่าจะได้ที่ครบนะ
จริงเหรอ
ที่ห้าอันพร้อมกัน
จริงเหรอ
เอ้า
อยากรู้ยัง
จะรู้แล้ว
เออ เพื่อนๆอยากรู้ยัง อยากรู้ยัง
จะรู้มั้ง
นะ เรามาเปิดกันดีกว่า
นี่มีของเซอร์ไพรส์อะไรด้วย
จริงเหรอ
จริงๆจะไม่เอาออกมา
อันนี้ขนมนะคะ อันนี้ขนมเรา เรา เราอยากดูเซอร์ไพรส์หรือดูขนมกันเนี่ย <laughs>
อืม
เฮ้ย อะไร ตื่นเต้นแทน
ไม่ได้อันนี้
อันไหนคะ สีชมพูด้วยเหรอ อุ้ย
มันเหมือนเป็นสีเทา
อ่ะ เหรอ อ่ะ ไหน อ่ะ แทน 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 หยิบออกมาหน่อยลูก
แทนแทน
นี่ มันคือสายรัดใช่ป่ะ เราได้เป็นสายรัด อ่า อุ๊ย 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 ให้คล้องเองได้ด้วยนะคะเนี่ย ไหมคะ นี่ นี่ สวยอ่ะ แกะเลยไหม แกะเลยไหม
โอเค
อ่า แกะเลยค่ะ ไหน อามิออกแบบเองเลย ออกแบบเองเลยลูก นี่ นี่ มีห้าอันจริงด้วย มีจี้ห้าอันนะ นี่ อ่ะ เราทำยังไง เราก็คล้อง คล้องนะคะ แล้วแต่อามิเลยลูก สามารถดีไซน์ได้เอง คืองาน ดี ไอ วาย เราออกแบบได้เอง อืม ไหนดูซิฝีมือของน้องอามิ อ่า นี่ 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 เอาให้ตรงตามแบบเหรอคะ อืม
เอาใส่ไม่ได้
<laughs>
ติดยังไง
มันจะแน่นๆหน่อยใช่ไหม
ติดอันนี้
แน่
ไว้
อ่า เอาไปด้าน ด้านที่ไม่มีปุ่มนะคะ อืม เอาเรียงกลับให้ ให้ ให้เป็นด้านเดียวกันนะคะ เห็นไหม อืม อืม ให้ครบห้าอันเลย
เอาเอา
อืม อืม ได้ไหมคะ
เอ บี ซี มันกลับด้าน
ไม่เป็นไร เราคืองานประดิษฐ์ เราใส่ยังไงก็ได้ค่ะ
หัวใจต่อ
อ่า
แล้วก็ดาวต่อ
ใช่
หัวใจหัวใจปึ๊บ
อืม
หัวใจต่อ
ออกแบบยังไงก็ได้
ปึ๊บ
มันถอดออกมาได้นะ ถอดออกมาใส่ใหม่ก็ได้ นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ค่ะ โอ้ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่มันต้องตรงกันไม่ใช่หรอ
โอเค งั้นเดี๋ยวลอง ลองมาใส่กันนะ แน่ แตนแตน มาแล้ว สายรัด เป็นไงบ้าง ชอบไหม
เจ๋งมาก
เจ๋งมากเลยอะ เป็นพลาสติกใช่ไหมลูก
Yes.
อ่า สายรัดทำจากยางนะคะ ค่อนข้างจะแข็งแรงหน่อยแหละ แต่สายอาจจะหลวมนิดนึง เพราะน้อง น้องข้อมือยังเล็กอยู่ น้องมีข้อมือเล็กใช่ไหมลูก อืม ทีนี้เรามาชิมของขนมกันไหม นี่
โอ้
ไหนเอาออกมาโชว์เพื่อนหน่อยดิ เซอร์ไพรส์เหรอ <laughs> ไหนเซอร์ไพรส์ยังไง เป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไร ไหนหันหน้ามาสิ โอ้ มันเป็นลายตุ๊กตา ชิมเลย งำ
ไว้
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย มันมีลายอื่นไหมอะ ซ้ำกันไหมลาย
ไม่ทำ
ไม่ซ้ำด้วยใช่ไหม ว้าว น่ารักจังเลย ขนมก็อร่อย ของเล่นก็สวย โอเคไหมอันเนี้ย น่ารักไหม พ่อซื้อให้
เยี่ยม
เยี่ยม อ่า นั้นคราวหน้าจะเป็นรีวิวของเล่นอะไร ตามมาดูกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ